ค่ะ ร่างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะคือร่างของคุณพี่วิเชียรเปลี่ยนประเสริฐนะคะผู้วายชนนะคะที่ได้จากลูกหลานนะคะแล้วก็ญาติพี่น้องไปอย่างไม่มีวันกลับ นะคะ อยู่ให้คนรักจากให้คนเขาอะไรนะคะการล่วงลับจากไปนะคะก็การทำความดีก็จะสร้างนะคะแต่ความคิดถึงให้กับ พ่อแม่พี่น้องนะคะก่อนจะสลับไปนะคะการสร้างความดีนั้นนะคะคุณงามความดีต่างๆถึงแม้ท่านจะจากไปคุณงามความดีก็ยังติดตัวท่าน ไปตลอดกาลชั่วนานกาลนะคะ นะคะคิดดีให้ชีวิตเป็นนิสัย เหมือนทำใจให้สบายไร้โศกเศร้า สุขหรือทุกข์ มั่นอยู่ที่ใจเรา